Go another round, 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 round. Wish you love, but you're not bringing us down. We go hard, till we get it, get it. We go hard. We're so in it, in it. We pop stars. Only winning, winning. Ain't nobody bringing us down, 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 down.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเราในช่อง Ink Crazy Seed อีกแล้วนะคะ เย้ อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็เต้นท่าอะไรเนี่ย ดูดิ ตัวละครเรามันเต้นท่าอะไร ดูดูดูมันดูจ้องหน้ามันค่ะ จ้องจ้องหน้ามัน โอ้โห แล้วดูผมมาดิอื้อหือดูเต้นดูเต้น คิดว่าตัวเองนี่คือเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์เหรอมาเต้น
นางแห่งเครื่องตำนานเหรอ
เนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นวงเคป๊อปหรอเนี่ยมาเต้นอย่างเงี้ยโอ้โหดูมันเต้นดิอะโยกซ้ายอะโยกขวาอะเตะทีดิโอ้โห ดูมันเต้นดิ ซึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็นซึ่งก็ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ เท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมา2 สัปดาห์ ซึ่งมีคนดูแค่ 18 คน ซึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็นนะที่เราหายไปตั้งนาน เนื่องจากว่าเราติดเรียนนะ นั่นเองแล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเลย แบบบางทีก็ขี้เกียจตัดต่อ โอ้ยแป๊บนะ ไปบอกเพื่อนก่อน เพื่อนมันส่งคำอวยพรมาให้นึงแล้วบางทีเวลาเราอยู่รอจุดเนี่ย บางทีเราก็อยากอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นโรคอะไรนะคะ บางทีก็อยากอยู่คนเดียวค่ะ แต่มันก็ดันนะคะมีคนมานั่งด้วยค่ะ จบข้าว ซึ่งก็วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรแปลกๆแผลงๆกันนะเพราะว่า เราไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วว่าคือทำ Free Fire แล้วก็กลัวแบบเวลาเราเล่นแพ้แต่มันก็แบบแทบไม่ได้ช่วยอะไรในเพื่อนในทีมเลยเดี๋ยวก็คือที่ไหนว่าไอ้กากอะมันกากเกินคือเราไม่อยากโดนด่า เข้าใจไหมใครมันจะอยากโดนด่า คือถ้าสมมุติว่าใครมันอยากโดนด่าเนี่ย พามันไปศรีธัญญาเลยถ้ามันอยากโดนด่า พามันไปศรีธัญญา พามันไปตรวจสมองตัวเองนะว่า อยากโดนด่าจริงเหรอ โดนด่ามันไม่ดีนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในไร่ของนายเขียวนะคะ ที่เขาปลูกแตงโม แล้วก็ปลูกฟักทอง ที่ภาษาอังกฤษก็คือ pumpkin แล้วก็ ต้นอะไรก็ไม่รู้อ๋อมันฝรั่งเอาไปทำเป็นไฟแล้วก็ข้าวสาลีเอาไปทำเป็นแป้ง เอาไปทำเป็นแป้ง เอ้ยเอ้ยไม่ใช่แป้งนะไม่ใช่แป้งซีบิงแป้งที่เขาไว้ทำขนมอะแล้วก็แครอท แล้วก็แครอท ซึ่งวันนี้เราก็จะแล้วก็อุ๊มีข้าวเอาไว้ให้คนกินแล้วก็มีอ้อยเอาไว้ทำเป็นน้ำตาลนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการทดลองระเบิดขอโทษทีมือเผลอกดไปโดน มันก็เลยแปลกๆเนาะถ้ามีการสะดุดหรือไม่ก็มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการทดลองในการใช้พลุนี้ ซึ่งพลุเนี่ยทุกคนคนที่เคยเล่น MiniWorld ก็น่าจะรู้อยู่ว่า ก็จุดก็เป็นไฟฟ้าปกติ แล้วก็มันก็จะระเบิด มันก็ปกติแต่วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่มันไม่ปกติ ใช่ซึ่งคุณรู้ไหมว่าพลุเนี่ยมันสามารถเอาไปยัดสิ่งต่างๆได้ ขอ test สองอีกรอบซึ่งคุณรู้ไหมว่าไอ้พลุเนี่ย ที่คุณแบบใช้จุดเล่นแบบ เนี่ย เดี๋ยวไอ้ที่มันระเบิดบนฟ้าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าใน MiniWorld มันสามารถเอายัดบล็อกต่างๆได้คุณรู้หรือเปล่าซึ่งวันนี้เราก็จะมาพากันยัดพุใส่บล็อกต่างๆกันนั่นเองเนาะ ของที่เราจะยัดในวันนี้ก็ มันก็อยู่ในไร่ในเขียวในนี้หมดเลยแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่เอาไว้นอนแล้วมันก็นุ่มมากดูนุ่มมากโอ๊ยอยากนอนเลยง่วงเราเล่นแล้วก็มีโซฟาที่เอาไว้นั่ง แล้วก็มีโต๊ะไม้แล้วก็มีโต๊ะโต๊ะไม้โต๊ะครับแล้วก็มีหีบสมบัติ แล้วก็มีเตาหลอม โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เราอยากจะซึ่งมันจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่แบบถ้าสมมุติเป็นอุปกรณ์ถ้าสมมุติเป็นแบบบล็อกที่เราสามารถเดินผ่านได้เนี่ยอันเนี้ยใช้ไม่ได้เราจะต้องยัดแบบพวกบล็อกที่เราไม่สามารถเดินผ่านได้เช่นแบบ ตู้เตาหลอมบล็อกหญ้าบล็อกหินโซฟาโต๊ะครับเตียงนอนแตงโม
แตงโม
ที่แตงโมของเต้ของพี่เต้เอ็กเอ็นไฟเออร์แล้วก็ ฟักทองนั่นเองนะคะ เข้าใจไหมซึ่งถ้าเราเอาไปยัดใส่ต้นข้าวใส่ต้นอ้อยเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะเพราะมันผ่านได้ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะยัดก็คือยัดไว้ในเตียงนอนซึ่งเราจะต้องเล็งไปที่เตียงนอนแล้วก็กดกดกด แล้วก็รอดูเตียงนอนจะระเบิดตูมดูไม่ค่อยชัด แบบนะขอย้ายของพวกนี้ก่อนเพื่อแน่ใจว่าเราไม่ได้ทำกลไกอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะซึ่งเราก็จะกดใส่เตียงนอนเอาโป๊ะพิธี รอดูเห็นไหมเตียงนอนระเบิดได้แต่มันก็ไม่ไปไหนแต่ที่ ความเป็นจริงแล้ว มันจะไม่ นั่นเองนะคะแล้วเราก็ต้องเสียเงินฟรีแล้วก็ต่อมาก็โซฟาดูซิมันจะยัดได้ไหมยัดเข้าไป เอา ยัดโซฟาระเบิดได้โอ้ my god มันก็ระเบิดได้แล้วก็เตาหลอม นะคะอ่ะยัดใส่เข้าไปค่ะ ยัด เรียบร้อยมันระเบิดแล้วซึ่งเขาบอกการทำแบบระเบิดนี้เราสามารถเอาไปเล่นไว้ในเราสามารถถ่ายเล่นแบบเอาไว้เป็นเล่นแบบแอป TikTok เราถ่ายแอป TikTok ว่าดูนี่สิไอ้เจ้าตะครามเนี่ยมันแบบมันโดนระเบิดแล้วมันไม่สะทกสะท้านอะไรเลยดูทุกคนสิคะ แต่ที่อันนี้จริงเราแค่ยัดพุเข้าไปยัดอุ้ยพี่ผิดอีกแล้ว ยัดแล้วก็ ตูมนี่นะคะนี่ค่ะโต๊ะครับอันนี้นะคะมันทนทานมันอึดมากเลยค่ะมันแบบมันอึดต่อระเบิดมากๆเลยค่ะดูสิมันระเบิดนะคะเดี๋ยวฉันจะระเบิดมันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้เห็นไหมคะมันระเบิดค่ะมันก็ไม่เป็นอะไรค่ะนี่คือสิ่งของที่อึดที่สุดใน MiniWorld นะคะ บอกเลยนะว่าหรือว่าถ้ามันแสดงเนี่ยคือมันมั่วค่ะ แล้วต่อมาก็หีบเก็บของค่ะฉันว่ามันคงน่าจะสวยงามมากๆแน่ๆเลยยัดมันเข้าไปเอา เย้อุ้ยระเบิดโอ้ my god หยิบระเบิด <laughs> โอ้โหแป๊บหนึ่งนะเริ่มบ้าอีกแล้วเดี๋ยวเหมือนสังเกตอะไรเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยว ตะกี้เหมือนเราเดินข้ามมาได้แบบอ๋อกดผิดอีก เอ้ย เราต้องเดินแล้วเราก็ปุ๊บอ่ะ เฮ้ยมันเกมมันบั๊กอะคือปกติเวลาเราเดินมันก็จะตกหลุมอย่างนี้แต่อันที่แต่ตะกี้นี่คือแบบเห็นใช่ไหมมันลอยได้แค่ฮาเบลลี่มากันไฟเราคือเราจะต้องแบบเดี๋ยวเราดูแบบ ไม่ได้ <laughs> มันแล้วแต่ช่วงแล้วต่อมาที่เราสิ่งที่เราจะระเบิดต่อมานั่นก็คือแตงโม
แตงโม
ของพี่เต้ X and Fire ที่เขาได้ ฝากลุงเขียวปลูกไว้นั่นเองแล้วเราก็จะทำการยัดเข้าไปในระเบิด โอ้ my god โอ้ my god มันระเบิดอีกแล้วแต่ตะกี้คงเห็นไม่ชัดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะยัดเข้าไปอีกค่ะ3 2 1 โอ้ my god แตงโมระเบิดแล้วแล้วก็ต่อมาก็ฟักทองนะคะฟักทองที่ใช้เอาไปทำรสมาสเรลล่าค่ะยัดมันเข้าไปค่ะ แล้วก็ตูมโอ้ my god ซึ่งสิ่งนี้น่าจะมหัศจรรย์แล้วก็คนที่เล่นแอป TikTok แล้วก็ เล่น MiniWorld เนี่ยอันนี้น่าจะน่าสนใจก็คือทำมุมมองกดไปที่นี่ดิมุมมองหน้าเห็นไหมแล้วตัวละครเรามันก็จะมาหันมาอย่างนี้มันก็จะสวยแล้วก็เราก็ มองขึ้นปึ๊บแล้วก็ ดู โอ้มันสวยอ่ะคือเอาไปลงถ่ายในแอป TikTok ได้เลยเอาไปใส่เพลงอะไรก็ได้อะให้มันดูแบบเช่นแบบเราจะใส่เพลงระเบิดเวลาก็ได้เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูนะคะถ้าเราจะใส่เพลงระเบิดเวลาค่ะมันจะเป็นยังไงนะคะลอยลอยที่ถึงวันเลิกระเบิดเวลาเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ขอเอาใหม่ค่ะ ระเบิดเวลา กรีดทุเรศมากเรานี่แหละกรีดทุเรศมากโอ้ my god ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมาทำการทดลองแบบเห็นเจ้านี้ไหมซึ่งเราใส่ ระเบิดไว้เราจะมาระเบิดฟาร์มลุงเขียวกันรวมถึงแตงโมของพี่เต้ X and Fire เข้าใจไหม อย่าไปบอกพี่เต้กับลุงเขียวนะ เข้าใจปะอย่าไปบอกสองคนนั้นนะโอเคซึ่งเราก็จะหาสายเคเบิลกันแป๊บหนึ่งนะสายเคเบิลไหน สายเคเบิล แล้วก็สวิชชี่อยู่ และก็อะไรอีกนะคะ โอ้แค่นี้ค่ะอุปกรณ์แล้วก็อันนี้ค่ะแล้วก็ยัดระเบิดเข้าไป แล้วก็ แล้วก็ โอ้โหโอ้โหต่ออย่างมั่ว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  เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาเอามันลงมาเอามันลงมา ดีมากค่ะแล้วก็ใส่สวิตช์ลงไปค่ะมันสุดหรือยังค่ะโอเคค่ะมันสุดแล้วค่ะ แค่นี้ได้ค่ะมันสุดตั้งนานแล้วค่ะ โอเค มาตัดฉากเลยเอาละค่ะสวัสดีด้วยทุกคนนะคะวันนี้แล้วก็อยู่ฟาร์มของลุงเขียวนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายทอดสดนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็จะดิฉันนะคะ นางสาวอิงนะคะ ก็จะมาเที่ยวชมที่นี่นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิเดี๋ยวฉันจะเดินถอยหลังให้ดูนะคะ โอ้โห ดูดิสิคะมันมีของตั้งเยอะตั้งแยะเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะเดินให้ดูนะคะ แล้วก็กระโดดให้ดูกันทีหนึ่งโอ้โห ควบคุมยากจังเลย แล้วทีนี้เนี่ยฟาร์มของลุงเขียวนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ เราเนี่ยคือเรามีของบางอย่างนะคะที่จะให้ลุงเขียวนะคะก็คือสวิตช์วิเศษค่ะ ซึ่งเราก็จะมาทำให้ดูนะคะ รายงานข่าวจาก In Crazy ค่ะ ซึ่งใครก็ไม่รู้ก็เอามาวางไว้ฉันจะลองดูนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะทำไมฉันกระตุกล่ะเอ้ยเอ้ยหนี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 ไปหนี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 ระเบิดมันจะมานี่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 มีเธอเลยมีเธอเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีก่อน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 ฟาร์มลุงเขียวมีระเบิดฟาร์มลุงเขียวมีระเบิดโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูก่อนดึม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 โอ้โห moonwalk ไปดูสิ moonwalk ไป oh my god ไหน ขอไปดูฟาร์มลุงเขียวหน่อย โอ้โห ฟาร์มลุงเขียวนี่คือเหลือแตงโมของพี่เต้เอ็กซ์ไฟเออร์ที่ พี่เต้นะเขาได้ฝากลุงเขียวปลูกไว้เนี่ยนะก็เหลือแค่2อันแล้วก็ แค่เรากลับมาฝรั่งก็ยังอยู่ดีแต่ว่าฟักทองเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว <laughs> PIR ฟักทองค่ะ ตัดข่าวไปที่งานศพฟักทองนะคะ ตัดค่ะ แล้วทีนี้คะเราก็จะมาลองกดสวิตช์
กับข้าวมาแล้วจ้ะกับข้าว
ใครมาขายแล้วกับข้าวในแถวนี้แค่คนเขาจะทำคลิปค่ะ โอ้โอ้ ไม่รู้เรื่องค่ะ อันนี้กดผิดค่ะก็เข้าไปกันตึ๊ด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  อันนี้ฉันไม่รู้เรื่องนะคะใครก็ไม่รู้ค่ะมันเอามาวางไว้ค่ะหนีก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดเอ้ยเอ้ยจะเข้าไปในฟาร์มลูกเขียวทำไมเดี๋ยวก็โดนระเบิดหนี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 โอ๊ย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 จะเข้าไปในฟาร์มลูกเขียวทำไมเนี่ย โอเคแล้วก็ พอเถอะมันควบคุมลำบากขี้เกียจ โอ้โห บอกไว้ก่อนนะว่าฟาร์มลุงเขียวนี่คือยับเลยอ่ะ โอ้โห ยับสุดๆ ยับสุดๆ มันยับมากๆเลยดูแตงโมของพี่เต้นี่ อุ้ยยังอยู่ แล้วคุณรู้ไหมว่าแตงโมเนี่ยเป็นหนึ่งในวัตถุที่แบบมันอึดมากเราก็จะเตรียมอุปกรณ์มาทดสอบความอึดของมันนะคะด้วยการ นะคะเอาพลั่วค่ะ เอาจอบค่ะ เอาสากกระเบือค่ะ เอาเลื่อยไฟฟ้าค่ะ เอาสว่านค่ะ เอามีดอิโต้ค่ะ เอาหอกค่ะ เอาเรื่อยๆใครมาขายกับข้าวในแถวนี้เนี่ย เอาละค่ะเราก็จะมาทดสอบกันนะคะในการใช้พลั่ว อีกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันยังไม่แตกค่ะใช้จะลอยอีกทีนะคะเอาใช้จอบค่ะเห็นไหมคะมันยังไม่แตกเลยค่ะมันอึดมากเดี๋ยวอื่นๆค่ะเนี่ยค่ะมันไปหมดแล้วค่ะ ดูดิค่ะมันยังไม่แตกเอาแซ่สักกระเบือยาแกนี่ด้วย ไป มันยังไม่แตกเลยค่ะจริงด้วยไฟฟ้า ดูสิมันยังไม่แตกใช้สว่านอุ้ยใช้สว่านเจาะมันยังไม่พังใช้มีดสับสับ
อะโชเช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  ปังโชเชโชเชเชเช
ใน MiniWorld นี่คือสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่ทรงพลัง
เชเชเชโชเชโชเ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 ช
แบบเกือบที่สุดในเกมนะคะโอ้โหโอ้โหดูมันสิดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหใช้หอกแทงใช้หอกแทงใช้หอกแทง
สับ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  สับสับ เชื่อ ปัง
จะกุ๊กกรูโอ้โห มันยังไม่เป็นไรเลยใช้หอกแทงแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลยโอ้ my god โอ้ยายแตงโม โอ้โหดูอันนี้ดิโอ้โห แทงแทงโอ้โหดูแตงโมดูดิ มันโดนแทงแต่มันก็ยังไม่ระเบิดโอ้โห แทงเข้าไปแทงเข้าไป นี่ใช้ได้ไหมโอ้มันยังไม่แตกงั้นเราจะต้องหาวัตถุดิบอื่นๆแล้วเราก็ต้องหาสิ่งอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะเอามาพังอีแตงโมอันนี้ให้ได้เลยโดยการใช้ปืนค่ะเราจะใช้ปืนแล้วค่ะ เราจะใช้ปืนในการจัดการมันนะคะ <laughs> เรื่องนี้ปล่อยให้พี่ปืนเขาจัดการไปเถอะค่ะเราไม่ต้องไปยุ่งเลยค่ะ มากเลยก็ได้ค่ะในการที่เราใช้ขวานกันแล้วค่ะ ก็ไม่ออกค่ะใช้ pickaxe ก็แล้วค่ะหรือไม่ก็อีเตอร์นะคะมันยังไม่แตกค่ะใช้ลูกศรแล้วค่ะ มาโอ้โอ้โอ้กดผิดกดผิด ใช้ปืนนะคะฉันก็ใช้ปืนค่ะยิงมันโอเคใส่กระสุนไปที่แล้วก็ ระดมยิงแตงโม มันก็ยังไม่แตกค่ะไม่เลือดไหลเลยค่ะต่อมาก็ฉันก็จะใช้ปืนพกนะคะ ใส่กระสุนเข้าไปปัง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  แตงโมมันอึดมากต่อมาฉันก็จะใช้ sniper ค่ะในการยิงนะคะ ยิงค่ะ ยิงค่ะยิงค่ะยิงค่ะยิงมันยิงมัน มันยังไม่แตกค่ะยิงอีกยิงอีก ยังไม่แตกต่อมาแล้วก็จะใช้ปืนกลค่ะเอาอะไรเนี่ย ใส่กระสุนแล้วก็ นี่ มันยังไม่แตกโอ้ my god ยังไม่แตกคือมันทรงพลังมากนี่อันเก่านี่ก็ทรงพลังดูมันทรงพลังมากดูแตงโมดิมันทรงพลังมากเลยอะแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราสามารถเอาไว้ทำลายแตงโมได้ค่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะนี่คือ หมัดค่ะ หมัดค่ะ และทีนี้นะคะเราก็ใช้มือเปล่าค่ะในการปราบแตงโมได้แล้วนะคะซึ่งก็โอ้ my god เป็นอะไรที่ amazing มากๆเลยนะคะ อะไรคะฉันก็จะกดสวิตช์นี้เล่นต่อนะคะ โอ้ my god มันระเบิดตรงนี้ มันไม่กระจายอะปกติมันต้องแบบกระจายนะ สงสัยแบบมันมีน้ำมันก็เลยกระจายไม่ได้เนาะ เหนื่อยแล้ว แล้วก็สำหรับคลิปบ้าบ้าๆในวันนี้ก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยเนาะ แล้วก็แล้วถ้าอยากดูคลิปสนุกสนุกเนี่ยก็สามารถกดติดตามเราได้เพื่อไม่พลาดคลิป เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะจ๊ะเข้าใจไหม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจไหมเข้าใจไหม เดี๋ยวเตะเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นโชว์เต้นโชว์โอ้ my god เต้นโชว์ไปก่อนนะบ๊ายบาย คนบ้าคนนี้ต้องไปต่อแล้วจ้าบ๊ายบาย